Hi, you're listening to Good Morning Teachers Podcast. Podcast สำหรับครูผู้สอนภาษาอังกฤษ Alright class, please settle down and listen to teacher.
ถ้าคุณเป็นนักเรียนแล้วคุณครูของคุณจำชื่อคุณไม่ได้เลย คุณจะรู้สึกอย่างไร หรือเคยไหมครับ ในฐานะคุณครูสอนมาแล้วหลายคาบ แต่เมื่อถึงเวลาจะเรียกชื่อเด็กๆ กลับต้องพูดว่า เธอเธอที่อยู่ตรงหลังสุดนั่นน่ะ หรือนักเรียนที่ใส่เสื้อสีฟ้านั่นแหละ ทำให้นักเรียนรู้สึกว่าครูจำเขาไม่ได้เลยนะครับ รู้ไหมครับว่างานวิจัยพบว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน เชื่อว่าการที่ครูรู้จักชื่อของพวกเขานั้นมีความสำคัญมาก ไม่ใช่แค่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนในห้องเรียน แต่ยังช่วยให้พวกเขารู้สึกมั่นใจ กล้าสื่อสารมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในห้องเรียนมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมการจำชื่อนักเรียนถึงมีผลต่อวินัยและบรรยากาศในห้องเรียน และที่สำคัญคุณครูสามารถจำชื่อเด็กๆได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Good Morning Teachers Podcast อี พี ที่ สิบเอ็ด วันนี้เราจะเริ่มซีรีส์ Classroom Discipline นะครับ หรือว่าวินัยในชั้นเรียน ซึ่งจะเน้นเรื่องเทคนิคสำคัญที่จะช่วยให้คุณครูสามารถจัดการห้องเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวข้อของวันนี้คือ Learn students' name จำชื่อเด็กให้ได้ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ คุณครูหลายท่านอาจคิดว่าการจำชื่อเด็กไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างบรรยากาศที่ดีในห้องเรียน การที่คุณครูสามารถเรียกชื่อนักเรียนได้ตั้งแต่ต้นเทอม ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ลดปัญหาพฤติกรรม และทำให้นักเรียนรู้สึกว่ามีส่วนร่วมมากขึ้นครับ คุณเพนนี่เออร์กล่าวว่าการจำชื่อนักเรียนช่วยให้คุณครูสามารถเข้าถึงนักเรียนได้ดีขึ้น และสามารถจัดการชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะเมื่อคุณครูเรียกชื่อนักเรียนถูกต้อง พวกเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีความหมายในห้องเรียน และเต็มใจที่จะร่วมมือมากขึ้น งานวิจัยยังพบอีกว่านะครับ การที่ครูเรียนรู้และใช้ชื่อนักเรียนอย่างถูกต้อง ช่วยลดความกังวลของนักเรียนเมื่อต้องพูดในชั้นเรียน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในห้องเรียนครับ จากที่เกริ่นไปในข้างต้นนะครับ คุณครูหลายท่านอาจคิดว่าการจำชื่อเด็กเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะในห้องเรียนที่มีนักเรียนจำนวนมาก ผมมี ห้า เทคนิคง่ายๆ เพื่อช่วยจำชื่อนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนลองแนะนำตนเอง หลังจากนั้นคุณครูลองทดสอบดูครับว่าตัวเองจำได้ไหม หรือว่า self introduction and name testing นะครับ ในคาบแรกลองใช้เวลาสั้นๆ ให้เด็กนักเรียนลองแนะนำตนเอง พร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตนเองครับ เพื่อช่วยให้คุณครูสามารถเชื่อมโยงชื่อกับนักเรียนได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิ้น หนูชอบวาดรูป และสีที่ชอบคือสีชมพูค่ะ ผมชื่อเต้ยครับ ผมชอบเล่นฟุตบอลและอยากเป็นนักเตะมืออาชีพครับ เมื่อทุกคนแนะนำตัวเสร็จ ครูสามารถทดสอบความจำของตนเองได้นะครับ โดยลองเรียกชื่อซ้ำ และถ้าจำไม่ได้ก็ขอให้นักเรียนช่วยเตือน เช่น คุณครูอาจจะถามว่าคุณคุณชื่ออะไรนะ นักเรียนตอบว่า อ๋อ ผมชื่อเต้ยครับ คุณครูบอกว่า อ๋อ โอเคเต้ย แล้วเพื่อนที่ชอบสีชมพูชื่ออะไรนะ นักเรียนก็จะตอบว่า อ๋อ มิ้นค่ะ การให้ครูพูดชื่อซ้ำหลังจากที่นักเรียนแนะนำตนเองนะครับ ช่วยให้สมองสร้างความเชื่อมโยงระหว่างชื่อและบุคลิกของเด็กได้ ทำให้จำได้ง่ายขึ้นครับ เทคนิคข้อที่สอง เชื่อมโยงกับลักษณะเฉพาะตัวของนักเรียน Associate names with traits คุณครูสามารถใช้การเชื่อมโยงชื่อกับลักษณะเด่นของนักเรียน เพื่อช่วยสร้างการจดจำชื่อได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีนี้เรียกว่า Name Association Memory Trick ตัวอย่างเช่น เด็กชายก้องชอบใส่เสื้อสีแดง บีม ผมยาว ผูกผมสองข้าง อาร์ม ใส่แว่น เป็นคนขี้อาย หรือว่าแนท เป็นคนยิ้มตลอดเวลาครับ ถ้าคุณครูถนัดการจดบันทึกนะครับ สามารถทำโน้ตสั้นๆเกี่ยวกับนักเรียนลงสมุดรายชื่อได้นะครับ หรือว่าถ้าคุณครูชอบการจดจำผ่านภาพ ลองนึกภาพเด็กกับลักษณะเด่นของเขาเป็นภาพในการจดจำ การเชื่อมโยงบุคลิกหรือลักษณะภายนอกทำให้สมองสร้าง anchor points นะครับ หรือว่าจุดเชื่อมโยงเพื่อช่วยให้เราดึงความจำออกมาใช้ได้เร็วขึ้นครับ ฝึกทบทวนชื่อในช่วงต้นคาบเรียน Daily Name Review ให้คุณครูลองทบทวนชื่อในทุกวันในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรกของการเรียนนะครับ เพราะว่าสมองของเราต้องการใช้งานซ้ำๆเพื่อบันทึกข้อมูลระยะยาว คุณครูสามารถลองบอกเด็กๆว่า โอเค ก่อนเริ่มเรียน คุณครูขอเรียกชื่อพวกเราสักรอบนะ ถ้าครูเรียกผิดช่วยบอกด้วยนะครับ หรือว่าใครยังจำชื่อเพื่อนที่นั่งข้างๆได้บ้าง ลองแนะนำเพื่อนให้คุณครูฟังสิ หรือสุดท้ายวันนี้เราจะเริ่มเรียนโดยที่ครูจะเรียกชื่อทุกคนแบบสุ่ม มาดูกันซิว่าครูจะจำได้กี่คน คุณครูสามารถใช้ roll call challenge นะครับ ให้คุณครูพยายามเรียกชื่อให้ได้ครบโดยที่ไม่ดูสมุดรายชื่อ หรือลองให้เด็กๆสามารถทดสอบกันเองได้ครับ เช่น ใครสามารถบอกชื่อของเพื่อนที่นั่งด้านซ้ายหรือด้านขวาได้นะครับ การทบทวนแบบนี้นะครับ ช่วยให้คุณครูสามารถจำชื่อเร็วๆขึ้น และทำให้นักเรียนคุ้นเคยกับการถูกเรียกชื่อ นักเรียนจะรู้สึกว่าครูให้ความสำคัญกับเราทำให้พวกเขามีความสัมพันธ์เชิงบวกกับครูมากขึ้นครับ เทคนิคข้อที่สี่นะครับ ส่วนตัวค่อนข้างชอบมากคือการใช้เกมในการช่วยจำชื่อนะครับ Name Games for Fun วันนี้มี สี่ ตัวอย่างเกมนะครับ ให้เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับในห้องเรียน เกมแรกครับ เกมแนะนำเพื่อนหรือว่า introduce a friend game ให้นักเรียนลองจับคู่กันแล้วก็ง่ายๆครับ ให้เขาแนะนำเพื่อนของตัวเองกับทั้งห้องนะครับ เช่น นี่คือเพื่อนของฉัน เขาชื่อต้น และเขาชอบเล่นบาสเกตบอล เกมที่สองครับ เรียกว่าเกมโยนบอลเรียกชื่อนะครับ หรือว่า name toss game ให้คุณครูโยนลูกบอลไปที่นักเรียนแบบสุ่มนะครับ หรือว่าร้องเพลงหรือว่าให้นักเรียนส่งบอลได้ครับ จะได้ไม่ดูเป็นการวุ่นวายมากจนเกินไป นักเรียนที่จับได้นะครับ จะต้องพูดชื่อของตัวเอง แล้วโยนไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ เกมที่สามครับ เกมเรียกชื่อสลับที่ Switching Seats Name Game ลองให้นักเรียนแลกที่นั่งกันครับ แล้วคุณครูพยายามเรียกชื่อให้ถูก ถ้าครูเรียกผิด เด็กสามารถช่วยแก้ให้ถูกต้องได้ครับ หรืออาจจะมีบทลงโทษเล็กๆน้อยๆสนุกสนานได้ครับ และเกมที่สี่นะครับ เกมแตะมือจับคู่ชื่อครับ High Five Name Game ให้คุณครูเดินไปรอบๆ แล้วแตะมือกับเด็กๆทีละคนนะครับ และพูดชื่อของพวกเขาออกมาดังๆ นักเรียนต้องพูดว่าถูกต้องค่ะ ถูกต้องครับ หรือว่ายังไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่ครับ ประมาณนี้นะครับ การเล่นเกมทำให้การจำชื่อเป็นเรื่องสนุกครับ ไม่ใช่เรื่องยาก นักเรียนรู้สึกสนิทกันกับเพื่อนเร็วขึ้น และไม่เกร็งเวลาคุยกับครูด้วยนะครับ และเทคนิคข้อสุดท้ายข้อที่ห้า หลีกเลี่ยงการพึ่งพาป้ายชื่อหรือที่นั่งตายตัวมากเกินไป คุณครูหลายคนอาจคิดว่าการให้เด็กใส่ป้ายชื่อ หรือกำหนดที่นั่งแบบตายตัวเป็นวิธีที่ดีในการจดจำชื่อนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นดาบสองคมนะครับ ทำไมล่ะครับ เพราะว่าถ้าคุณครูพึ่งพาป้ายชื่อมากจนเกินไป คุณครูอาจจะไม่พยายามจำชื่อเด็กจริงๆนะครับ หรือการให้นักเรียนเปลี่ยนที่นั่งบ้าง อาจจะช่วยให้คุณครูจำชื่อได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องยึดติดกับตำแหน่งที่นั่งเลยนะครับ นี่ก็เป็น ห้า เทคนิคง่ายๆสำหรับการจำชื่อนักเรียนของคุณครูให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้การจำชื่อนักเรียนเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ง่ายที่สุด แต่ได้ผลที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับนักเรียน และเผื่อคุณครูอยากอ่านงานวิจัยที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ผมได้แปะลิงก์ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ถ้าคุณครูมีเทคนิคดีๆมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้เพื่อนครูด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการสอน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ